I know that he need it cause shorty gon' buy it back. And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies.
เรียบร้อย ทีนี้ก็ โอ๊ะ มันสลักลงบนฝ่ามือไม่ใช่นิ้วมืองั้นเหรอ ช่างมันเถอะ ตรงไหนก็ไม่สำคัญหรอก ฮึบ ฮึบ สนุกโคตร สัญชาตญาณเด็กเปิดใช้งาน ว้า ซอจุนคงจะกินเก่งน่าดูเลย <sighs> วันนี้จินยุนก็ไม่ยอมกินอะไรอีกแล้ว หมอเองก็บอกไม่ใช่เหรอคะ ว่าเขาไม่มีอาการผิดปกติ อีกไม่นานก็คงดีขึ้นเรื่อยๆแหละค่ะ ขนาดตอนทารกยังวุ่นวายกันขนาดนี้ ถ้าโตจะขนาดไหนนะ แว่ อูแว หิว ว้าย ถึงเวลากินข้าวแล้วเหรอเนี่ย เย้ แป๊บนึงนะเด็กๆ อะ เอานมผงมานี่เร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปรีบเอาน้ำมาให้ ฉันร้องไห้ขึ้นมาเฉยๆเลยเหรอเนี่ย แต่ถ้าไม่ร้องก็จะไม่ได้กิน จียุน ถ้าหิวก็กินนะลูก
อร่อย
จีโฮ จีอู มากินมา มีนา พยายามกินสักหน่อยเถอะนะ ซอจุน เราไปตรงนั้นกันเนอะ หืม แต่ตรงนั้นเสียงดังมากเลยนะ ไม่เคยใช้แบบนี้มาก่อนเลยแฮะ ไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า แต่ก็นะ เปล่งแสง ไม้คทาแฟรี่เปิดใช้งานแล้ว กำลังดึงดูดความสนใจของเด็กน้อยผู้สามารถเห็นทุกอย่าง อะ กำลังสาย ไม้คทาแฟรี่ บางคนอาจจะอยากเลียนแบบคุณ โอะ อะ ดูสิ พวกเขากำลังดูดตามซอจุนเหรอ เหมือนจะใช่นะ ซอจุนสุดยอดไปเลย นั่นสิ นี่สินะที่เขาเรียกว่า อืม ม็อกบังของเด็กทารก อ่า
ถ้าเป็นแบบนี้ทำม็อกบังจริงๆได้เลยนะเนี่ย
เออ คุณแม่ของซอจุน คะ ขอโทษนะคะ แต่ว่าคุณช่วยอัดวิดีโอตอนซอจุนดูดนมและส่งมาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ เออ เมื่อกี้ฉันล้อเล่นนะคะ ฉันรู้ค่ะ แต่จียุนน่ะไม่ค่อยกินอะไรเลย เลยตัวเล็กกว่าเพื่อนๆ หมอเองก็บอกว่าฉันควรทำให้เธอกินเยอะมากกว่านี้ค่ะ ไม่เลยค่ะ ที่ดูเป็นแบบนั้นเพราะซอจุนตัวใหญ่กว่าเด็กวัยเดียวกันต่างหากค่ะ ร้องไห้พร่ำเพรื่อซะจริง ปู หืม น้อย น้อย แม่ อ่า ใช่ คุณรู้ไหมคะว่าพวกเด็กๆน่ะกินนมตามซอจุนด้วยนะ เอ๊ะ จริงอะ ใช่ค่ะ พวกแม่ๆเรียกซอจุนว่าม็อกบังของเด็กทารกด้วยนะ
<laughs> งั้นเหรอ
ย่า เราควรไปอยู่เขาไหม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ซอจุนน่ะเป็นคนใจดี วันนี้เขาโดนเด็กคนอื่นๆรุมทับ แต่ก็ไม่เห็นเขาจะตีใคร ได้แต่นอนอยู่เฉยๆ ทับเหรอ เออ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องบอกว่าคลานอยู่รอบๆตัวเขาน่าจะถูกมากกว่า เพราะเขาค่อนข้าง popular หรือเปล่านะ
<gasps> เขายังชั่ว
เย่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  ซอจุนตื่นเต้นมากเหรอลูก จะต้องไปแก้แค้นไอ้มังกรที่ฆ่าเราให้ได้ ฉันก็เลยอัดวิดีโอตอนที่เขาดูดนมไว้ แต่ฉันจะให้คุณอัดตอนที่เขากินอาหารเด็กนะ ได้ ซอจูนมองทางนี้ลูก อืม เอาอ้าปากเร็ว ต้องใช้คาถาใช่ไหม ถ้าโบกมือข้างเดียวมันจะประหลาดไปหน่อยไหมเนี่ย แต่เรายังไม่เคยยกมือสองข้างโบกพร้อมกันระหว่างกินข้าวเลยนี่นะ <sighs> ไม่รู้ด้วยแล้ว ย่า ซอจูนตื่นเต้นหรืออะไรเนี่ย อร่อยเหรอจ๊ะ อาอู้ <laughs> แม่ก็ happy เหมือนกัน เพราะซอจุนกินเก่งมากเลย
อันนี้ตอนกินนมนะคะ ส่วนอันนี้ตอนกินอาหารเด็กค่ะ พอดีคุณแม่ติดธุระขอโทษที่ส่งช้านะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แม่น้องจียุน จียุนกินข้าวเกลี้ยงเลยค่ะ วันนี้เมลเอ็มขอมาขายของให้เพื่อนหน่อยนะคะ ถ้าคนที่ติดตามช่องก็จะเห็นปกของเมลเอ็มใช่ไหมคะ ซึ่งปกนี่เมลเอ็มสั่งทำนะคะ ไม่ได้ทำเอง เพราะแค่ตัดคลิปกับพากย์เสียงก็จะไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วมันก็ทำปกออกมาได้ดีตามที่เมลต้องการเลยนะคะ เมลเลยบอกให้มันรับทำปกไปเลย จะได้มีเงินค่าขนมเข้ามากิน แล้วมันก็เปิดเพจรับทำปก YouTube จริงๆนะคะ แต่ชื่อเพจแม่งง่อยมาก แล้วยังให้เมลไปเป็นแอดมินเพจมันอีก ดูเหอะใช้งานกันเกินไปปะเนี่ย แต่แลกกับการที่มันทำปกคลิปให้ฟรี forever ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอ้โห แล้วมันตั้งราคาได้แบบเหมือนมันรวยเป็นสุลต่านอะ ปกคลิปแนวเดียวกับเมลมันคิด ยี่สิบเก้า บาท และปรับแก้ฟรีหนึ่งครั้ง เกินไปมาก แต่สำหรับคนที่บอกว่าตามมาจากช่องเมล ก็ไม่ได้รับส่วนลดอะไรหรอก หยอก สำหรับคนที่บอกว่าตามมาจากคลิปเมล มันจะปรับแก้ให้ฟรีอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับใครที่เริ่มทำ YouTube และทำปกไม่เป็น หรือว่าทำปกไม่เก่งแบบเมลนะคะ สามารถติดต่อมันไปที่เพจใต้ description ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเมลจะประสานงานและคุยกับมันให้เองค่ะ แต่อย่าไปสั่งมันเยอะ เดี๋ยวครบเมล ขายของเสร็จแล้ว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน จ้าเน